เครื่องสำอางเกาหลีคือไม่รอดจริงๆนะทุกคนใช้ยังไงก็ไม่รอด โอ้ยฉ่ำวาวสาวเกาหลีปะทุกคนดีว่ะเฮ้ยใช้คำว่าสวยเปลืองมากเลยว่ะคลิปเนี้ยเฮ้ยดีว่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับกิ๊กอีกแล้วนะจ๊ะใน Channel The twenty-two twenty-two point oh two point two oh two x นะคะ ซึ่งวันนี้นะจ๊ะทุกคนเราจะมาเปิดซีรีส์ใหม่ ซึ่งซีรีส์นี้นะจ๊ะจะขอตั้งชื่อว่า ขอลองก่อนนะ เออ ซีรีส์นี้นะคะก็คือมันมี เขาเรียกว่าอะไร มันมี story มาจากเรื่องที่ว่าเพื่อนชอบมาถามว่ามึงอันนี้ดีไหม อันนั้นดีหรือเปล่า อันนี้ดีหรือเปล่า เวลาที่เราจะตอบคำถามใครว่า เฮ้ย อันนี้ดีไหม ก็ต้องขอลองก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาบอกอะไรเงี้ย อะไรที่เราเคยลองแล้ว เราก็จะบอกเพื่อนได้ว่าเออมันดีหรือมันไม่ดี ในความเห็นของเรานะจ๊ะทุกคน เราก็เลยจะมาเริ่มกับเครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีที่เราไม่ค่อยอิน บอกก่อนนะทุกคนว่าเราเป็นคนไม่อินแบรนด์เกาหลี เพราะว่า ไม่ใช่คนผิวขาว เป็นคนผิวสองสีผิวแทนบ้างในบางครา ก็คือเครื่องสำอางเกาหลีคือไม่รอดจริงๆนะทุกคนใช้ยังไงก็ไม่รอด แต่ว่าตอนนี้ก็เลยลองเปิดใจลองดู เพราะว่ามันแบบมันเด้งมาในหน้าฟีด ไอ จี บ่อยเหลือเกิน ก็เลยเอ้ยเอาลองหน่อยก็ได้จ้ะ ซึ่งแล้วก็ได้เลยได้ส่งตัวนี้มานะจ๊ะของ Holika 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 มันอ่านว่าอะไร Holika หรือ Holika อะไรสักอย่างทุกคน เราได้เซตนี้มานะจ๊ะ ซึ่ง มันเป็นคอลเลกชันเดียวกันก็คือเป็นคอลเลกชัน Nudrop เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยพอใช้จริงแล้วเนี่ย first impression ของเราจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะทุกคน ไปดูกันเลยจ้า ซึ่งตอนนี้เราก็แต่งหน้าครบมาแล้วนะจ๊ะ เหลือแค่แก้มกับปากเท่านั้น แล้วก็เหลือไฮไลท์ด้วย เพราะว่าเป็นคนติดไฮไลท์ขาดไฮไลท์ไม่ได้ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะจ๊ะ เจ้า Nudrop Lumi Cheeks จาก Holika Holika นั่นเองทุกคน สีนี้เป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะทุกคน สี Caramel Luster Caramel Luster นะแต่สีแต่ว่าภาษาเกาหลีอ่านไม่ออกนะจ๊ะ สีข้างในกล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ เฮ้ย ข้างในกล่องก็มีความน่ารักตะปุกตะปิกแกะยากนิดหน่อยนะคะทุกคน ก็ถ้าแกะก็ระวังเล็บกันด้วย ออกแล้ว นี่ด้านในเป็นแบบนี้เลยจ้า เปิดออกมาแล้วด้านในเป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคน เป็นเนื้อครีม ที่ครีมมากๆ แล้วก็แอบมีเหงื่อนิดนึงอ่ะทุกคน เราจะปาดแล้วนะ อ่ะ อุ๊ย เป็นน้ำเลยทุกคน มันเป็นน้ำเลยจ้ะ เดี๋ยวเราปาดไปที่มือก่อนแล้วกันเนาะ จะได้เห็นกันว่าเป็นอย่างไร ติดปะวะ เฮ้ย ติดแต่มันเป็นสีที่แบบอ่อนๆอ่ะทุกคน หรือว่ามันต้องปาดมากกว่านี้วะ เป็นไงอะ ก็ได้อยู่นะ ก็แดงๆอยู่อะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองที่แก้มของเรากันเลยนะจ๊ะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน สีเขาก็เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ทุกคนเริ่มจากกระจกก่อนนะ คลิปที่แล้วกระจกอุบาทมากเอาจริง คือแบบ คือตอนนั้นหากระจกไม่เจอ ก็เลยคิดว่าอยากใช้กระจกอันนั้นต่อไป แต่ก็เลยเอารูปตัวเองมาติด
โอเคเราจะลองปาดเลยทุกคนไปที่แก้มนะแบบนี้เลยเฮ้ยสีสวยอยู่นะทุกคนสีออกแบบว่าเหมือนระเรื่อระเรื่อแบบว่าเฮ้ยคือดีว่ะทุกคนทุกคนค่อยๆกดเขานะคะใช้การแทบไม่ปาดนะทุกคนถ้าปาดมันเป็นคราบได้นะ
แต่ตอนนี้คือมันไม่เป็นคราบเลยนะทุกคน แต่คือที่เนี้ยยิ่งกว่าลิปบาล์มอีกว่ะ มันเหนียวเหนียวอะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะแบบ เฮ้ยมันมีกลิ่นด้วยอะ มันหอมอะ ทุกคนหอม น่ากินมาก
เราจะปัดทีละข้างนะจ๊ะนี่เราก็กดไปแบบนี้นะทุกคนเฮ้ยดีว่ะสวยว่ะทุกคนเอาจริงๆดีเฉยอะปกติอะเป็นคนไม่ชอบเครื่องสำอางเกาหลีนะทุกคนเพราะว่าไม่อินแต่ตอนนี้รู้สึกว่าดีว่ะเฮ้ยดีว่ะ
เสร็จแล้วจ้ะ หนึ่งข้างนะทุกคน ข้างที่ทาและข้างที่ยังไม่ได้ทานะ เฮ้ยมันดูแบบชมพูระเรื่อระเรื่อเหมือนกับว่าเลือดฝาด เหมือนกับว่า ไม่ได้ทาปัด ไม่ได้ปัดแก้มอะทุกคน คิดว่าเนี้ยถ้าทาไปโรงเรียนอะครูก็ไม่รู้นะทุกคน อาจารย์ไม่รู้แน่นอน เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยใช้คำว่าสวยเปลืองมากเลยว่ะคลิปเนี้ย สวยเฉยเลยอะทุกคน ทำไมสวยอะ เฮ้ยเอาดีๆ ตกใจนะเนี่ย
ทุกคนไหวอะเขาไม่กลิ่นเขาไม่กลิ่นทุกคนมันมีกลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำหอมแล้วก็ไม่สามารถอ่าน ingredient ได้ทุกคนว่าเป็นภาษาเกาหลีอ่านไม่ออกนะทุกคนไม่มีภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่มีภาษาไทยใดๆที่อ่านเลยเฮ้ยประทับใจว่ะ
ทุกคนแต่มันใช้ต้องใช้เยอะมากเลยอะทำไมมันต้องใช้เยอะขนาดนี้เลยปะคือ ไม่เคยใช้เครื่องสำอางเกาหลีว่ะ ก็ไม่รู้ว่าปกติเขาใช้กันเยอะขนาดนี้ปะ คือไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นสีไหม แต่ว่าในในในของจริงคือเห็นสีนะทุกคน เป็นแบบระเรื่อระเรื่อ เลือดฝาดอะไรแบบนั้นอะ เออดีว่ะ ถ้าบอกว่าให้แต่งเอาอันนี้แต่งหน้าไปโรงเรียนก็รอดนะ แม้ว่าสีใน กล่องเนี่ยจะดูแดงขนาดนี้นะทุกคน ปัดไปแล้วนะจ๊ะ โห เกาหลีไม่ไหวแล้วปะวะ เสร็จแล้วทุกคน สองข้าง ดูที่แก้มก็วาวนะตอนเนี้ย โอ้ยฉ่ำวาวสาวเกาหลีปะทุกคน ดีว่ะ แต่แทบไม่เห็นสีเลยนะทุกคน เอาจริงๆ คือแบบสีจางมาก เอาดีๆ เดี๋ยวเราไปลองลิปกันนะจ๊ะ ตัวต่อไปก็คือลิปสติกเลย Nudrop dewy stick นะคะทุกคน ซึ่งเขาอะเขียนเป็นภาษาเกาหลีแหละ เขาบอกว่ามี water สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สีที่เราใช้เนี่ยเป็นสีเบอร์ ศูนย์สอง นะจ๊ะ Bare Coral เออ สีสวย สีดีไปอีกปะล่ะ แกะออกมาด้านในแท่งก็จะเป็นแบบนี้เลย เฮ้ย ก็แอบน่ารักอยู่นะ แบบว่า minimal style มากจ้ะแม่ เอาดีๆ อ่า มินิมอลมาก ทุกคนเมื่อกี้แอบเห็นเขาเขียนวิธีการใช้อยู่นะทุกคน เขาบอกว่า แปลว่าเขาบอกว่าให้ tap tap เอาอะให้ใช้แบบ tap tap ไม่ให้ปาด หูนี่คือสีเบอร์ศูนย์สองนะทุกคน คือออกแบบตอนแรกที่คิดอะคิดว่ามันออกจากน่าจะออกชมพู แต่อันนี้มันออกแบบ ชมพูตุ่นตุ่นน้ำตาล น้ำตาลตุ่นตุ่นชมพูใดๆวะ อ่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราทำแบบที่เขาบอกนะทุกคน ก็คือ tap tap เอานะจ๊ะ อะไรที่กลางปาก เฮ้ย เฮ้ย ดีว่ะ เฮ้ย มันเย็นทุกคน มันรู้สึกว่ามันเย็นๆอ่ะทุกคน คือเคยใช้ลิป Holika รุ่นที่เป็นรุ่นดังๆที่มันเป็นน้ำอะทุกคน แต่อันนี้มันไม่ได้เป็นน้ำนะทุกคน คือแต่มันเย็น เฮ้ย อันมีน้ำออกมาแต่มันไม่ไม่แฉะเท่าไอ้รุ่นนั้นนะทุกคน เสร็จแล้วทุกคน เฮ้ยดีว่ะ สีก็แบบแดงอะทำไมมันตอนแรกคิดว่าแบบน่าจะตุ่นๆชมพูชมพูใช่ปะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยแต่พอปาดแล้วมันก็ตุ่นๆอยู่นะทุกคน มันก็แบบน่ารักน่ารักใสๆกุ๊กกิ๊กขออนุญาตไปปัดไฮไลท์แต่งหน้าให้ครบแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันว่ามันเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ทุกคนหลังจากที่ไปลองใช้มาแล้วนะจ๊ะ แก้มก็ดูแบบระเรื่อชมพูระเรื่อเวอร์ ก็คือไม่รู้เลยว่าทา ไม่รู้เลยว่าปัดแก้มมาทุกคน คือมันฉ่ำมากแล้วมันก็แบบวาวด้วยนะ เออ แต่สีมันแทบไม่ออกอะทุกคน แต่ว่าที่มือออกนะ ที่ที่มือที่ swatch ไว้คือออกทุกคน แต่ว่าที่แก้มมันดูไม่ค่อย มันดูไม่ค่อยเห็นอะนี่คือลงเยอะมากแล้วนะ แต่มันก็เห็นแหละ แล้วก็พอใช้ไปรู้สึกว่า ตอนแรกที่ลงอะทุกคนมันหนึบ แต่ว่าพอทิ้งไว้สักพักเนี่ยตอนเนี้ยมันเริ่มแบบเหมือนเซ็ตกับหน้า แต่ว่ามันก็ยังมีความหนึบอยู่นะทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่าถ้าลงแป้งทับไปเนี่ย แป้งฝุ่นหรืออะไรเงี้ยทับไปมันจะเป็นยังไงนะทุกคน แต่ว่าก็อย่าเลย ขอแบบเพราะว่าชอบ finish แบบนี้ทุกคนสวยมาก แล้วส่วนเจ้าตัวที่สองนะจ๊ะ ก็คือ Nudrop Stick Nudrop dewy dewy stick ตัวนี้นะทุกคน นี่คือเบอร์ศูนย์สองนี่มันจะออกแบบ bare bare coral มันสีมันจะออกแบบ coral coral nude nude นิดนิดก็คือแบบน่ารักตะปุกตะปิก แต่พอใช้จริงคือสีแดงมากนะแม่ คือมันเข้มอยู่นะ คือมันไม่ได้แบบออกอ่อนๆอะไรเงี้ยเลยก็เราก็เลยไม่รู้ว่าถ้าสีอื่นๆจะแดงขนาดไหนนะทุกคนหรือเราใช้เยอะไป ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะจ๊ะแต่คือใช้ไปเนี่ย พอมันเริ่ม คือเขาเหนียวอยู่นะ ก็เหนียวประมาณนึงอะทุกคน เนื้อเหมือนดินน้ำมันผสมน้ำ ความรู้สึกแบบนั้น แต่คือตอนนี้รู้สึกว่าเขาเริ่ม เนี่ยดูนะทุกคน คือมันเหมือนเน้นร่องปากอะทุกคน คือมันไม่ได้แบบปกปิดร่องปาก แต่ว่าคือมันก็จะให้ดูว่าเหมือนกับว่าเป็นสีธรรมชาติ สีปากธรรมชาติของเราเป็นแบบนี้นะทุกคน แต่ว่าใดๆก็คือ love package เขาอะคือทำมาแบบน่ารักมาก ตะมุตะมิตะปุกตะปิกมากอะทุกคน อันเนี้ยคือมันไม่เหมือนใครอะทุกคน อันนี้คือให้ texture ที่เออไม่ไม่เหมือนใครออกแนวน้ำน้ำมากกว่าเป็น blush นะคะ สีแต่สีไม่ค่อยติดอะทุกคน ถ้าเพื่อนถามว่าดีไหมก็จะบอกว่าดีสำหรับคนที่แต่งหน้าไม่มาก คือแต่งคนคนที่แต่งหน้าแบบใสๆ คนที่แต่งหน้าแบบชอบแต่งหน้าสายเกาหลีอันเนี้ยคือดี เออสองอันนี้ดีนะจ๊ะทุกคน สรุปได้ว่าดี ถ้าถามว่าเพื่อนถามว่าดีไหม ขอลองก่อนนะ ก็จะบอกว่าดีจ้ะ สรุปนะทุกคนให้คะแนนความประทับใจจาก first impression ที่ได้ลองใช้นะจ๊ะ เจ้าตัว dewy stick นะคะ ขอให้ไปเลย เจ็ดจุดห้า เพราะว่ายังแอบคือ คือแอบตกใจที่เขาเย็น ก็คือเขาทำให้เราเขาแบบทำให้เรารู้สึกว่า impressed มากๆเลยตอนที่แบบมันเย็นอะแต่ว่าใดๆโดยรวมก็ยังคิดรู้สึกว่าแบบก็ยังเฉยๆ ก็ยังไม่ได้แบบว้าวอะแต่ก็คือเลยให้ เจ็ดจุดห้า เพราะว่าโดยรวมเนี่ยก็โอเคเทียบกับราคา สี่ร้อยเก้าสิบ ก็เลยหักไปสักหน่อยเพราะราคาค่อนข้างสูงนะทุกคน ถ้าเทียบกับลิปที่ไม่ได้มีอะไรเลย แค่เป็นน้ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ แล้วก็ตัวที่สองนะทุกคน อันนี้นะจ๊ะ เจ้าตัว lumi cheek เราให้ไปเลย แปดจุดสาม คะแนน ด้วยความที่เขาราคา สามร้อยเก้าสิบ ถ้าเทียบกับราคานะ เราให้ แปดจุดสาม ด้วยความที่เขา เขาให้ คือเขาเป็น lumi cheek แล้วเขาให้แก้มที่วาวจริงๆทุกคน คือมัน lumi จริงๆ เราก็เลยรู้สึกว่าเขาสมควรได้คะแนนเยอะมากกว่า เจ้าตัวนี้ที่บอกว่าเป็น Nudrop dewy stick ทุกคน แต่คือพอทาไปแล้วอะมันแห้งอะหรือว่าเป็นที่เราปากแห้งวะ ไม่รู้อะคือมันรู้สึกว่าปากอะแห้ง แต่ว่าลุคที่เห็นมันก็ดูฉ่ำๆอยู่ เออ ก็ยังงงอะทุกคน แต่มันไปเน้นร่องปากก็เลยขอหักคะแนนหน่อยนะจ๊ะ รู้สึกว่ามันไม่ควรเน้นร่องปากขนาดนี้ หรือเป็นที่เราคนเดียว คนอื่นเป็นไหมอะไม่รู้อะใครที่เคยใช้ก็ลองบอกกันได้นะจ๊ะทุกคน เพราะว่าถ้าถ้าถามตอนเนี้ย คือมันเน้นร่องปากมากเลยอะคือมันแบบ ดูดิ แต่มันให้ลุคใสๆมากเลยนะ เจ็ดจุดห้า เอาคะแนนไป เจ็ดจุดห้า พอ นะทุกคน ถ้าถามว่า สุปดีไหม ขอลองก่อนนะ แล้วก็ลองไปแล้ว สรุปว่า ดีจ้ะ สมควรซื้อไหม ถ้าลดราคาก็สมควรซื้อทุกคน เพราะว่าถ้าราคาเต็มเขาก็อาจจะสูงไปกับสิ่งที่เราได้กลับมานะทุกคน แต่ว่าใดๆก็คือซื้อเหอะ ก็น่ารักอะ่ะ คือถ้าใครชอบแนวนี้ก็ซื้อเหอะ จริงๆ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ข้ามจ้ะ โอเคนะคะทุกคน เข้าใจตรงกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันทั้งจากซีรีส์นี้ก็คือขอลองก่อนนะ หรือซีรีส์พลายกระซิบนะทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยดูซีรีส์พลายกระซิบก็อย่าลืมไปดูนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็คือคงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ